คำว่าทันเวลาภาษาอังกฤษว่ายังไงคะมีตัวเลือกให้ A in time B on time พิมพ์คำตอบไว้ในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวมาฟังเฉลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเฉลยนะคะ in time นะคะแปลว่าทันเวลา early enough นะคะก็คือเราไปถึงยังพอมีเวลานะไปทันตัวอย่างเช่น I got home just in time. It's starting to rain. ฉันน่ะมาถึงบ้านพอดีพอดีทันเวลานะคะ It's starting to rain. ฝนกำลังจะตกเลย เนี่ยค่ะคำว่า in time. If we don't hurry up, we won't be in time to catch the train. ถ้าเราไม่รีบนะ เดี๋ยวเราจะไปไม่ทันขึ้นรถนะเนี่ยมาดูประโยคกันนะคะ If we don't hurry up ถ้าเราไม่รีบคำว่า hurry up แปลว่ารีบค่ะ We won't be in time เราจะไปไม่ทันเวลา to catch the train ที่จะไปขึ้นรถไฟค่ะ Catch ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าไปจับไปแตะรถไฟนะคะ ก็คือการที่เราไปขึ้นรถไฟเลยค่ะ ส่วน on time จะแปลว่าตรงเวลาค่ะ ตัวอย่างเช่น กรุณามาให้ตรงเวลาสำหรับการประชุมนะ Please be on time for the meeting. อ่ะเอาไว้ใช้ได้นะคะ The meeting ตรงนี้แปลว่าการประชุมค่ะ มีคำถามค่ะคำว่า spend time แปลว่าอะไรคะ ถ้ารู้พิมพ์บอกไว้ในคอมเมนต์ ถ้าไม่รู้และอยากรู้และให้คุณหนุนมาเฉลยนะคะ พิมพ์บอกไว้นะคะ เดี๋ยวคุณหนุนมาทำคลิปให้นะคะ ส่วนใครอยากเก่งภาษาอังกฤษคุณหนุนมีคอร์สอยู่นะคะ ถ้าสนใจเนี่ย English is fun ภาษาอังกฤษเนี่ยมันสนุกได้นะคะ <laughs> อยากฝึกฟัง ฝึกออกเสียง ฝึกพูดภาษาอังกฤษนะคะ ก็สามารถสมัครเรียนกับคุณหนุนได้นะคะ สนใจก็ไปที่หน้าโปรไฟล์กดตรงนั้นทำมาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าหนิงจ้ะบาย.